การทำนายหน้านะคะ เดือนละแสนทำยังไงนะคะนุ่นมีรายการมาให้ประมาณ 21 รายการเนาะหนึ่งเลยนะคะ ใจบริการคือต้องมีเลยนะคะ การทำนายหน้าเช่านะคะ ใจบริการให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือผู้เช่าเองนะคะ เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้านะคะ เราจะสื่อถึงว่าเราไปไม่ได้เพราะค่านายหน้านะคะ แต่เราไปเพื่อว่าลูกค้าต้องการยังไง ลูกค้าต้องการอะไร เราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเสมอเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ตั้งใจนะคะก็คือลูกค้าค่ะบางทีเขาไม่ได้ซื้อเพราะสินค้าด้วยซ้ำนะคะ บางทีเขาเห็นความตั้งใจของการเป็นนายหน้าเนี่ยเขาก็ซื้อเราแล้วเนาะ ถัดมาค่ะการโฟกัสของงานนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราส่งมอบให้กับลูกค้า โฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะทำอย่างเช่นโฟกัสในสิ่งที่ว่าวันนี้ค่ะ เราไปเพื่อให้ลูกค้าได้ห้องที่ดีที่สุดนะคะ เราจะดูว่าห้องที่ดีที่สุดของลูกค้าเนี่ยค่ะมันทิดได้ไหมอะไรได้ไหมหรือว่าการตกแต่งหรืออย่างเช่น ห้องมันอาจจะแบบยังไม่ได้แบบ cleaning มาเนาะก่อนที่ลูกค้าจะเช่านะคะ หรือจะเข้าอยู่เราก็สามารถที่จะทำความสะอาดหรือคุยกับเจ้าของว่าโอเคลูกค้าจะเข้าวันที่ 20 นะงั้นวันที่ 18 ขอให้ลูกค้าเนี่ยค่ะทำความสะอาดนะคะ ล้างแอร์ให้ผู้เช่าเนาะนะคะ แล้วก็โฟกัสอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เราตั้งใจว่าเราจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสเลยว่าเราทำทุกวันเนี่ยเพื่ออะไร เป้าหมายเราคือเดือนละแสนใช่ไหมคะ ได้มากกว่าแสนยิ่งดีนะคะ ถ้าเดือนละแสนเราต้องเก็บลูกค้าได้วันละ1คนไหม30 วัน 30 คนนะคะ ลูกค้านัดไปเปิดห้องอาจจะโดนเทสัก 10 หรือว่า cancel สัก 10เหลือ 20 ออกไปเปิดจริงๆ สัก 20 แล้วก็ปิดกลับมาสัก 15 อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยได้สม่ำเสมอทุกๆวันนะคะตัวเป้าหมายเดือนละแสนรายได้ถึงตัวเนี่ยถึงเราแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หัวข้อถัดไปก็คือการตั้งคำถามกับลูกค้า อันนี้มี 3 แบบเลยนะคะ ตั้งคำถามกับผู้เช่าเนาะไม่ว่าจะเป็นถามเรื่องโปรไฟล์ลูกค้าอยู่กี่คนทำอะไรที่ไหนเข้าอยู่วันไหน budget มีมาเท่าไหร่ ลูกค้ามีสัตว์เลี้ยงไหมลูกค้ามีรถยนต์ไหมนะคะ แล้วก็การตั้งคำถามกับเจ้าของนะคะ ราคาเนี้ยค่ะรวมค่าส่วนกลางแล้วหรือยังให้สิทธิ์ที่จอดรถ1คันไหมนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ค่านายหน้า 1 เดือนไหมนะคะ เพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยสัญญา 12 เดือนอยู่แล้วนะคะโอเคเสร็จแล้วการตั้งคำถามกับลูกค้าแล้วนะคะ ผู้เช่าแล้วผู้ให้เช่าแล้วนะคะยังต้องมีการตั้งคำถามกับเอเจนต์ในกรณีเคสที่แบบว่าเรามีเอเจนต์มา co งานหลักกับเรา หรือเราไป co งานกับเอเจนต์อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องถามเสมอว่าถ้าเราไป co งานกับเอเจนต์นะคะ ราคาเนี้ยคือจบเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าโอเค วันนี้คุยกันมา 15,000พอไปดูห้องปุ๊บอะไรเงี้ยเอเจนต์เพิ่งจะมาบอกว่าเจ้าของเปลี่ยนราคาเป็น 18,000ลูกค้าเราก็ต้องเสียเวลาไปดู เราเองก็ต้องเสียเวลาพาลูกค้าไปดู แถมยังไม่จบอีกนะคะ เราก็เลยจะต้องมีการตั้งคำถามกับเอเจนต์ให้ชัดเจนด้วย หรือในกรณีที่แบบว่าเอเจนต์เนี่ยมา co เรานะคะ เราจะต้องเหมือน co เอเจนต์ก็อย่างเช่นแบบว่าห้อง10,000 co กัน 50-50 เขาดูแลฝั่งลูกค้าผู้เช่าเราดู